วันสองวันจะมาเก็บนะไม่ทันได้วันสองวันเลย มันหนาวซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะแตงอีกพันหนึ่งนะคะพันใหญ่อันนี้พันใหญ่พันยาวนะคะ ก็ไม่โตแล้วนะคะเพราะว่า คง ก็ว่าอีกสักวัน ใช่ค่ะเหมือนลูกฟักทองเลยพี่เดชนินคนวันนี้ก็จะไปลุยสวนนะคะทำ ว่าจะเก็บให้หมดเลยนะคะทั้ง น้องแตงกวาน้องมะเขือเทศกับน้องแตงนะคะ น้องแตงกวาเนาะ เต็มตะกร้าเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ยังเก็บไม่หมดนะแล้วนี่เห็นไหม ช้ำนี่ สีของเขาจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะนะเพราะเขาเจอ เจอความเย็นเมื่อคืนติดลบนะคะเป็นน้ำแข็งนะมากเลยแต่หัวไม่ใหญ่ <laughs> อืม ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ค่ะก็ สวัสดีค่ะแวะมาทักทายขอบคุณมากค่ะ คุณทิพย์สุมนทิพย์รับชมจากที่ น้องเหี่ยวก็เลย ต้องเก็บให้หมดเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเป็นเขียวๆเต็มเลยค่ะดกดกมากเลยค่ะเต็ม ใส่ตำส้มตำ แซ่บๆเด้อ คุณวิมลยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะอยู่กัน ก็นี่นะคะ ถั่ว นี่หมักแตง ไม่ทันได้โตเลย หนาวซะแล้วอ่ะ นี่กำลังออกฝักแบบว่า เป็นฝักสงสัยได้กินเกี่ยวค้างไว้ นะคะเจอความช้ำ ความเจ็บช้ำที่ฉันอ่อนไปแทนแล้วกัน <laughs> น้องกำลังเป็นฝักค่ะ เนาะ <laughs> อ่าจะไลฟ์สดอยู่ในบ้านนะคะแต่วันนี้ ขอไลฟ์ บรรยากาศแบบนี้แล้วกันเก็บผักแทนแล้วกันทางเหนือของสวีเดนนะคะทางยุโรปนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะขอบคุณเก็บผลผลิตนะคะเพราะว่า อากาศมันหนาวแล้ว มันก็มีค่ะ ผักแตงกำลัง เป็นลูกงามตะมุตะมินะ ค่ะ อืม พี่ดีออนรับชมอยู่นะคะ ก็ยังไม่เข้า ไม่รู้ว่ากันไกลไปไว้หนึ่ง แกงส้มก็น่าจะได้นะคะ โอ้ยนอสงสาร คือช้ำหมดเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันติดลบใช่ไหม เนี่ยค่ะ เป็นอาการช้ำหมดเลย เสียดายมากค่ะ มะละกอต่างประเทศนี่แหละค่ะ มะละกอแทน แทนเนื้อมะละกอแบบหวานอร่อยกรอบมากค่ะ อันนี้ก็คือผลผลิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเข้ามา อันนี้เพิ่งเก็บเอ่อ อันนี้เสร็จนะคะ เพิ่งเก็บ เสียดายมากเลยค่ะ อ้าวมีน้องแตงอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่ง ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นนะคะ เก็บผลผลิตนะคะ เนื่องจาก อากาศหนาวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ รับชมนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ อวบๆเลยดิ นี่เป็นดอก อันนี้เป็นใบโหระพานะคะ โหระพา ไม่ทันได้โตเลย หนาวซะแล้วอ่ะ นี่กำลังออกฝักแบบว่า เป็นฝักสงสัยได้กินอร่อยมากค่ะ อันนี้ไปแกงส้มไปผัด ทำได้หมดนะคะเนี่ย แกงส้มก็อร่อยมากก็เหมือนเราแกงมะละกอแกง เดี๋ยวนะแสง คุณบ่าวเปียกนะคะ ผักแคลของของเราผักแคลนี่ทนหนาวนะคะ เราก็ยังไม่เก็บเนาะ ผักแคล ขอบคุณนะคะที่ รับชมนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นดอกผัก อันนี้ผักชีลาวนะคะ เป็นดอก เดี๋ยวดาจะเก็บ เก็บไว้ โอ้ยปาน ปานใส่ปุ๋ย ปานใส่ ใส่ฮอร์โมนไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้อะไรเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อยู่สวนผักนะคะ ก็คือ น้องไม่โตแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ก็ดาปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะ พอสมควร แล้วก็ยังมีอีกแปลงหนึ่งนะคะ พี่เดชนินรับค่ะ น้องเจอน้ำแข็งเมื่อคืนเป็นน้ำแข็งนะคะ ใบเหี่ยวหมดเลย น่าสงสารมากต้น <laughs> นี่นะ <laughs> สวยงาม สวัสดีทุกคนจ้าน่ารักทุกคนจ้า พี่วิมลนะคะ ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีคุณทิพย์นะคะคุณทิพย์ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ พี่เขาไปทำธุระแล้วนะคะ ลมอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เข้ามาก่อนเนาะ อยู่ของดาเหี่ยวเฉาหมดเลยค่ะ เหี่ยวเฉาใบเฉานะคะน้องแตงก็เฉาหมดเลยของน้องผัก ทั้งหลายเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่า เมื่อคืนนี้อากาศติดลบนะคะ ก็อันนี้มะเขือเทศแค่สองต้นนะคะแค่สองต้นแต่ว่ามันขึ้นแบบว่าขยายแผ่วงกว้างแล้วดกมากค่ะ ถั่วลัน <laughs> ต้นผักสลัดของดา <laughs> เหมือนต้นไม้มากเลย <laughs> เนี่ยค่ะก็เวลาเก็บกินก็จะเก็บใบ ก็ดาปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะพอสมควรแล้วก็ยังมีอีกแปลงหนึ่งนะคะ พี่เดชนินรับ บรรยากาศ รอบๆบ้านนะคะ รอบๆบ้าน ก็ แกงส้มก็น่าจะได้นะคะ <laughs> โอ้ยนอสงสาร ลูกเขียวๆแบบนี้เก็บไปไว้ข้างในบ้านมันก็จะแดงนะคะถ้ามันได้ อากาศอุ่นๆก็จะแดงขึ้นนะคะ น้องบวบค่ะ น้องบวบ เนาะ น้องบวบ อาทิตย์ละครั้ง ดกมากๆเลยค่ะ ก็นี่นะคะ ถั่ว นี่หมักแตงเลยนะ นี่กินแบบผัด ราดหน้าหรือว่าใส่ ผัดน้ำมันหอยนะคะอร่อยมากนี่ค่ะ สวัสดีทุกคนจ้าน่ารักทุกคนจ้า พี่วิมลนะคะ ขอบคุณนะคะพี่วิ มันเต็มตะกร้าแล้วล่ะ แต่ยังมีให้เก็บอีกเยอะเลย อะไรเนาะเสียงดังใช่ เสียงดังเสียงนะคะ ยายพรกำลังรับชมอยู่นะคะสวัสดีค่ะยายพร คงไม่รอดแล้วล่ะ ขอวางกล้องนิดหนึ่งนะคะ นี่นะ คุณวิมลสวัสดีจ้ายายพรนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะทุก ก็เก็บเท่าที่ได้นะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าอากาศที่สวีเดนนี่มัน ขึ้นขึ้นลงลงนะ จะมีหลายสายพันธุ์นะ ผักแบบสลัดสีแบบว่าสีเขียวสีม่วง เนี่ย น่าเสียดายจริงๆค่ะพี่เดชนิน ก็อันนี้เดี๋ยวดามาดู ค่ะ